สวัสดีครับ ผมเก่งอริย์ธัช เลิศรวมโชคครับผม วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องนิทานชาติเวรนะครับที่ ในสังคมไทยเนี่ยมีการพยากรณ์เรื่องของตัวเลขมงคลนะครับ ไม่ว่าจะปรากฏในเบอร์โทรศัพท์มือถือ ในบัตรประชาชน หรือแม้กระทั่งทะเบียนรถนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะมาเข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไม คู่นี้มงคล คู่นี้ไม่มงคลเนี่ย มันมีต้นสายปลายเหตุก็คือว่ามีเรื่องเล่านะครับ ก็คือตำนานหรือว่านิทานชาติเวรนะครับ คนโบราณเนี่ยต้องการที่อยากจะสอน เอ่อ สอนต่างๆให้กับที่ว่าเป็นองค์ความรู้นะครับ ให้กับผู้ที่เรียนในเรื่องของโหราศาสตร์ ก็จะมีเรื่องเล่ามีนิทาน การสร้างนิทานชาติเวรขึ้นมาเนี่ยเพื่อสร้างองค์ประกอบให้ผู้ที่จะเรียนจะศึกษาเนี่ยมีความเข้าใจง่าย ง่ายต่อการศึกษาทำให้เรื่องนั้นน่ะมีความน่าเชื่อถือมีความน่าสนใจนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าในเรื่องของ นิทานชาติเวรที่มีทั้งคู่มิตรนะครับ ก็คือ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง แล้วก็คู่ศัตรู หนึ่งสามสามหนึ่ง นะครับ แล้วก็คู่นารีอุปถัมภ์ คู่ เอาใจสามี สองห้าห้าสอง แล้วก็ หนึ่งสองสองหนึ่ง นะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแคสตัวละครก่อนว่าในเรื่องนี้มีตัวละครด้วยกันก็คือ เลขห้านะครับ ก็คือเป็นสำนักสำนักเรียนนะครับ สำนักครูบาอาจารย์ชื่อทิศาปาโมก ทิศาปาโมกเนี่ยเป็นสำนักเรียนที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาอาคม หรือว่าวิชาองค์ความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้กับนิสิตนักศึกษาผู้ที่มีความสนใจที่จะเรียนในแต่ละแขนงวิชา ก็จะมีวิชาอาคมอะไร วิชาอาคมทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยมากมายนะครับ ทีนี้ มีมานพหนุ่ม เป็นนิสิตเข้ามาเรียนในสำนักเรียนทิศาปาโมกข์เป็นนิสิตที่เรียนเก่งมากนะครับ ทิศาปาโมกข์เนี่ยเป็นตัวแทนเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็คือดวงอาทิตย์นะครับ ทิศาปาโมกข์เนี่ยมีความรู้ความสามารถ ที่อาจารย์สั่งสอนคือทิศาปาโมกข์เนี่ยเรียนเก่งมากนะครับ เป็นนักเรียนเกรด เอ นะครับ เรียนเก่งมาก ทีนี้ ทิศาปาโมกข์เนี่ยไม่อยากจะเสีย นักเรียนที่เก่งที่เก่งนี้ออกไปเพราะว่าโอ้โหหามานานมากกว่าจะเจอนักเรียนที่มีความทั้งเก่งทั้งบุญและผู้เก่งทั้งวิชาอาคม เก่งทุกเรื่อง เก่งทุกศิลปากร เก่งทุกสิ่งทุกอย่างเลย ก็เลยยกนางจันเนี่ยผู้เป็นลูกให้ นางจันเนี่ยเป็นตัวแทนของเลขสอง ก็เลยยกยกนางจันผู้เป็นลูกที่ตนเองรัก แล้วก็ลูกลูกที่มีความสวยงามมาก ยกนางจันเนี่ยให้กับ มานพหนุ่มนะครับ เป็นของขวัญเลย เรียกว่าเป็นเป็นการแต่งงานกันเพื่อว่าต้องการที่อยากจะให้มานพหนุ่มเนี่ยดูแลครอบครัวตัวเอง เป็นผู้สืบทอด สำนักเรียนนี้เนี่ยให้อยู่ต่อไปนะครับ ไม่อยากจะให้เสื่อมคลายนะ เมื่อมานพหนุ่มเนี่ยได้แต่งงานกับนางจันแล้วก็อยู่กิน กันเป็นผัวเมียนะครับแล้วก็ ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็คือทิสาปาโมทนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า พิทยาธรนะครับพิทยาธรเนี่ยก็ต้องก็ต้องเข้าใจก่อนว่าพิทยาธรเนี่ยเป็นเป็นคนเก่งเช่นกันนะครับเป็นมนุษย์กึ่งเทพนะครับยกตัวอย่างเช่นไซอิ๋วเงี้ยสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้หายตัวได้ นะครับเป็นมนุษย์กึ่งเทพที่มีวิชาอาคม นะครับ แอบมองจ้องมองนางจันมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเป็นคนที่รักชอบกันมามาก่อนหน้านั้นแล้วชอบมากนางจันเนี่ย เป็นคนที่สวยงามมากเป็นคนที่น่ารักมากนางจันเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะครับเลขสองเนี่ยต้องขออธิบายก่อนว่า เลขสองเป็นคนอ่อนโยนนะครับแต่ไม่อ่อนแอ อ่าเหมือนเหมือนเพศแม่นะครับแม่เนี่ยอุ้มท้องเรามาเก้าเดือน เก้าเดือนก็สามารถเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับแต่ไม่อ่อนแอแต่อ่อนโยนอ่อนโยนอ่อนนุ่มและก็สร้างความอบอุ่นมีความสวยงาม <laughs> นี่คือเลขสองนะครับ เป็นที่เตะตาต้องใจของหนุ่มๆแถวนั้นน่ะเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับนักศิษย์นักเรียนแต่ว่า โดยความเป็นพ่อที่เป็นเจ้าของสำนักคือทิสาปาโมทเนี่ยเป็นคนที่ต้องการอยากจะให้ ลูกของตัวเองเนี่ยได้ดิบได้ดีนะครับในในตอนนั้นเนี่ยมีทิสาปาโมท นะ สำนักทิสาปาโมทเป็นสำนักที่โดดเด่นมากนะครับมานพหนุ่มเนี่ยเป็นเป็นนักเรียนเกรด เอ ที่ทิสาปาโมทเนี่ยรักมากจึงยกนางจันให้เป็นเป็น คู่ผัวเมีย เรื่องมันเกิดขึ้นตรงที่ว่า มานพหนุ่มเนี่ยได้ออกได้ออกจากบ้านเพื่อไปหาอาหารเข้าป่าเพื่อไปหาอาหารมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ ก่อนออกไปมานพหนุ่มเนี่ยก็เก็บนางจันเนี่ยไว้ในตลับทองนะครับเก็บนางจันไว้ในตลับทอง หลังจากที่ออกจากบ้านไปปุ๊บนะครับ ก็เป็นโอกาสดีของพิทยาธร พิทยาธรเมื่อได้โอกาสว่า มานพหนุ่มเนี่ยได้ออกไปหาของป่าเพื่อมาเลี้ยงครอบครัวปุ๊บก็หายตัวฟับเข้าไปในตลับทองเพื่อไปสมสู่กับนางจันเห็นไหมเข้าไปปุ๊บได้ปั๊บ <laughs> ยังไงอย่างนั้นเลยครับผม อ่า เมื่อพิทยาออกจากบ้านเมื่อมานพหนุ่มออกจากบ้านปุ๊บพิทยาธรหายฟับเข้าไปในตลับทองได้เสียกัน เป็นเป็นอย่างนั้นนะ ระยะเวลาก็นานมากนะครับจนทิสาปาโมทผู้เป็นพ่อเนี่ย มีความอึดอัดใจแต่ก็พูดไม่ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นในฐานะอาจารย์เป็นฤาษีมีการประพฤติตนที่จะไม่สามารถที่จะ นำเรื่องพวกนี้ไปเล่าให้ใครฟังได้ หรือแม้กระทั่งเล่าให้กับลูกเขยตัวเองฟังได้ นะครับก็เลยสร้างอุบายขึ้นมา นะครับ คนโบราณเนี่ย เมื่อลูกเขยกลับมาบ้านเนี่ยจะเตรียมเสี้ยนหมากไว้ นะครับ เพื่อที่จะมานั่ง กินเสี้ยนหมากกันแล้วก็พูดคุยกันนะครับ ในหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการ หาอาหารหาที่อยู่หาอาหาร มาเลี้ยงแล้วก็จุนเจือครอบครัวนะครับ วันนั้นเนี่ย ทิสาปาโมทเนี่ยได้ เตรียมเสี้ยนหมากไว้สามอัน นะวันวันนั้นเนี่ยสร้างอุบายเกิดขึ้นเตรียมไว้สามอัน ก็เป็นเหตุให้ ให้ให้ ให้ต้องมีการที่ว่า มานพหนุ่มก็เลยเข้าใจในเรื่องของ เข้าใจว่า เข้าใจในเรื่องของว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรที่แปลกไหมว่าปกติเนี่ยผู้เป็นพ่อเนี่ยได้เตรียมเสี้ยนหมากไว้ ให้กับตนเองเนี่ยแค่ของของ ของทิสาปาโมทและก็ของตนแต่วันนี้ทำไม เตรียมไว้สามอันก็เป็นเรื่องที่ต้องเอะใจนะเอะใจเอ๊ะทำไมเตรียมไว้สามอัน ก็เลยเอะใจแล้วก็เลยไปเปิดตลับทองดู เมื่อเปิดตลับทองแล้วนะปุ๊บจ้าเอเลยเห็นนางจันกับพิทยาธรอยู่ในตลับทองกำลังสมสู่กัน เมื่อพิทยาธรเห็นลักษณะนั้นก็เลยเหาะขึ้นไปบนอากาศ พิทยาธรได้ ได้ได้อะไรนะได้จักรหรือได้ดาบเนี่ยก็ซัดใส่ อ่าซัดใส่มานพหนุ่มมานพหนุ่มก็ได้กงจักรก็ซัดใส่ซึ่งกันและกันทำร้ายซึ่งกันและกันนะครับ ก็ทำให้เกิดการต่อสู้กันการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะครับ จึงเป็นที่มานะครับ ของนิทานชาติเวรเรื่องนี้เนี่ยจึงเป็นที่มาของว่า หนึ่งสามสามหนึ่งเนี่ยเมื่อเจอกันเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกัน นะครับมีการซัดอาวุธใส่ซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเป็นดวงจรเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ร้ายแรงมากแต่ถ้าเป็นดวงที่หลักๆเนี่ยก็จะโหดร้ายมากนะครับ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งก็คือหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับก็คือว่ามานพหนุ่มกับนางกับนางจันเนี่ยหนึ่งสองสองหนึ่งเนี่ย เมื่อเมื่อมาอยู่ด้วยกันหรือคนใช้หนึ่งสองสองหนึ่งเนี่ยก็จะมีปากเสียงในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวการนอกใจการมีมือที่สามเข้ามา เกิดขึ้นนะครับ แต่คู่คู่มิตรที่ดีที่สุดก็คือหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ถึงแม้ว่าเป็นดวงจรนะครับ ก็จะได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งจึงเป็นตัวเลขหนึ่งที่ได้หนึ่งได้ได้มิตรนะครับได้คู่ครอง ได้โชคลาภได้การอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นนะครับ นี่แหละก็คือองค์ประกอบที่ว่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเป็นคู่มิตรนะครับอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะเห็นไหมเกิดขึ้นแล้วอาทิตย์เป็นมิตรกับครูเกิดขึ้นได้โชคได้ลาภได้ความมั่งมีนะครับได้การได้ได้แต่งงานเห็นไหมถ้าเป็นดวงจรดวงมาถึงลักษณะนี้ก็จะได้การแต่งงานนะครับได้พบเนื้อคู่ได้ความรักนะครับมีผู้ใหญ่มอบให้ได้โชคจากการฟลุกๆเห็นไหม อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจก็คือสองห้าห้าสอง นะครับ ผู้หญิงใช้เอาใจสามีนะครับตรงนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์กันว่า สองห้าห้าสองเนี่ยผู้เป็นพ่อเนี่ย ยกนางจันเนี่ย กับมานพหนุ่มให้แต่งงานกันโดยที่ว่า ไม่ได้เกิดความรักมาก่อนเลยแต่ว่าผู้เป็นลูกเนี่ยคือนางสองก็ต้องนึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ก็เลยยอมที่จะ ยอมที่จะแต่งงานเพื่อ เพื่อให้พ่อเนี่ย ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณ ก็เหมือนจะขัดแย้งกับผู้ใหญ่คนที่มีเบอร์โทรศัพท์สองห้าห้าสองเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือมักจะขัดแย้งกับ ผู้ชายนะครับผู้ผู้ที่ว่าเป็นเจ้านายของผู้ชายเป็นเจ้านายคือว่าเราเป็นผู้หญิงเราใช้เบอร์สองห้าห้าสองแต่ทำงานที่มีผู้ใต้บังคับบัญชา ทำให้ มีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่เห็นไหมในศาสตร์จีนเขาจะมองว่าสองห้าห้าสองเป็นตัวเลขแห่งการทรัพย์เสื่อม แต่ในสังคมไทยก็จะก็มีเรื่องว่าผู้หญิงใช้เอาใจสามีผู้ชายใช้นารีอุปถัมภ์ ผู้ชายก็มักจะใช้เบอร์สองห้าห้าสอง เนี่ยก็จะมีผู้หญิงอุปถัมภ์มากขึ้น นะครับแต่ในขณะเดียวกันอีกคู่หนึ่งที่มีความน่าสนใจและเป็นคู่เสน่ห์ที่ดีที่สุดก็คือว่า สองสามสามสอง เป็นคู่เสน่ห์ก็คือเหมือนพิทยาธรเนี่ย ฟับเข้าไปหานางจันในตลับทองได้เสียกันเลยอ่าได้เสียกันเลยเห็นไหม ก็คือว่าแค่ต้องแค่จ้องตาก็รู้ใจ อย่างเช่นว่าคนที่มีสองสามสามสองเนี่ยเวลาด่าใครเวลาจะว่าใคร คนคนนั้นเขาจะไม่โกรธนะไม่โกรธ เห็นไหมอันนี้อันนี้เป็นการเก็บสถิติโดยโดยตัวผมเองว่าเอ๊ะผมสังเกตว่าคนที่มีในเลขบัตรประชาชนมีสองสามสามสองนะครับคนที่มี ตัวเลขสองสามสามสองในเบอร์โทรศัพท์นะครับคนกลุ่มนี้เขาจะมีเสน่ห์แล้วก็เรียกว่ามีศิลปะในการพูดนะครับคำพูดเป็นการสร้างเสน่ห์ต่อฝ่ายตรงข้ามถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้ ได้ มองปุ๊บมีคนมาชื่นชอบหลงไหลนะครับแต่เขาเรียกว่าเป็นคู่รัก เป็นคู่ชู้เชยชมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คู่มิตรเหมือนสองสี่สี่สอง คู่รักเชยชมหมายความว่า รักสนุกไม่ผูกพันพูดง่ายๆนะในในในสังคมไทยก็จะว่ารักสนุกไม่ผูกพัน เมื่อรักสนุกไม่ผูกพันจึงเป็นที่ว่าที่ว่าคนที่ใช้ถ้ามีครอบครัวแล้ว เขาจึงไม่แนะนำให้ใช้สองสามสามสองเพราะว่ามักจะมีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เห็นไหม อันนี้เป็นประเด็นหลักที่สังคมไทยว่าเมื่อมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยทำให้เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื้อใจกันของครอบครัวทำให้เกิดเกิดปัญหาครอบครัวตามมานะครับจึงจึงไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าเป็นคนโสด ต้องการที่จะ ทำคะแนนทำแต้มได้เยอะๆเนี่ยก็ไม่ว่ากันอันนี้เป็นความชอบของใครของเราแต่ว่า ถือว่าเป็นคู่เสน่ห์ที่ว่าเหมาะสำหรับอาชีพการเปิดร้านอาหารเป็นเบอร์ร้านอย่างนี้ได้ ขายของอย่างนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักนะครับถ้าความรักที่ดีก็คืออยากจะให้ใช้เบอร์ที่มีหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับหนึ่งคุณจะได้รับ ความรักที่ดีนะครับได้โชคในขณะเดียวกันได้โชคด้วยมีความโรแมนติกด้วยอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยก็คือหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งก็คือ เป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์มีความ เฉิดฉายมีความโดดเด่นเป็นคนที่ลงมือทำที่มีความรอบรู้จริงๆประกอบด้วยห้าเป็น ดาวพฤหัสเป็นดวงดาวที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับใหญ่พื้นที่ใหญ่กว่าดาวโลกของเราอีก เขาเรียกว่าเป็นคลังความรู้เป็นคลังความรู้ความสามารถที่จะ สนองความต้องการ ว่าต้องการความรู้แบบไหนนะครับเป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ที่อบอุ่น นะครับถือว่าเป็นสติปัญญาก็แล้วกัน หนึ่งห้าห้าหนึ่งจึงเป็นการใช้ชีวิตบนสติปัญญาเมื่อใช้ชีวิตบนสติปัญญามีสติในการดำเนินชีวิตนะครับทำให้ดำเนินชีวิตบนความไม่ประมาทนะครับจึงเป็นคู่มิตรที่ดีมากนะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะ ก็จะ นิทานชาติเวรวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับทำให้เกิด คู่เลขนะครับที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับเป็นนิทานที่เล่าว่า คนใช้หนึ่งห้าห้าหนึ่งจะมีชีวิตลักษณะนี้นะ สองสามสามสองจะมีลักษณะนี้นะก็เป็นการสร้างการคำพยากรณ์เพื่อที่จะทำให้การพยากรณ์นะ มีหลักความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของการใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทนะครับความไม่ประมาทเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องนะครับ ชื่นชอบคู่เลขมงคลนะครับคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีคลิปใหม่ในเรื่องของ ตัวเลขนะครับก็จะมาลงให้ท่านก็จะได้ความรู้ในตรงนี้เพื่อใช้ในการตัดสินใจตัดสินใจในที่นี้หมายความว่าใช้ในการศึกษาผู้คนอาจจะใช้ในเรื่องของการคบเพื่อนนะครับการตกลงธุรกิจ การพูดคุยสนทนากันเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับว่าเรามีพูดคุยตกลงกันนะครับเพื่อที่จะขายขายของบางอย่างให้กันได้ต้องมีเรื่องพูดคุยกัน มีเรื่องสร้างความเป็นกันเองให้ได้ซะก่อนนะครับการศึกษา ตัวเลขมงคลก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมเองในฐานะผู้ที่ให้ข้อมูลผมก็จะมีความสุขที่อยากจะให้ ความรู้พวกนี้นะกับท่านเพื่อที่จะไปเป็นการต่อยอดทางธุรกิจบ้างการต่อยอดในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆบ้างนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีครับ